กิจกรรมภาพความทรงจำ Teyvat ไปร่วมถ่ายรูประลึกความทรงจำในอดีตกันดีกว่าครับ กิจกรรมนี้เนี่ยมันแอบซึ้งนิดนึงเนาะพอไปถ่ายรูปในแบบสถานที่ในเมืองเก่าๆสถานที่เก่าๆชวนคิดถึงสุดๆเลยครับ กิจกรรมนี้เพื่อนๆจะได้รับ สี่ร้อยยี่สิบ Primogem นะครับทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเนี่ยก็จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตกิจกรรมกันนะครับผมกับนี่เลยภาพความทรงจำ Teyvat นะครับกิจกรรมนี้จะมีระยะเวลา สิบ วันนะครับและเพื่อนๆเนี่ยจะต้องมี rank ผจญภัยเกิน ยี่สิบสำเร็จ quest เทพเจ้าของเมืองมอนสเตดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มถ่ายรูปกันนะครับ ใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact อย่าลืมนึกถึงร้าน Richman Shop นะครับ ถูกสะดวกไว้ใจได้เติมผ่าน ยู ไอ ดี เพียงเท่านั้นครับ ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปครับ อย่าลืมไปเติมกันนะ กลับมาที่กิจกรรมของเรานะครับ ในตอนเริ่มต้นเนี่ยให้เพื่อนๆกดไปยัง quest ได้เลยครับผม เราเนี่ยจะกลับไปที่ฟอนเทนครับสำหรับเนื้อเรื่องในกิจกรรมนะครับไพมอนเนี่ยก็พาเรามาที่ตัวของห้างสรรพสินค้า หรือว่าร้านซื้อของตรงนี้นะครับ ซึ่งไพมอนเนี่ยได้สั่งซื้อของเอาไว้ครับ เป็นอัลบั้มรูป สอง อัลบั้มด้วยกัน ซึ่งไพมอนเนี่ยจ่ายเงินด้วยตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็อยากจะให้เราเนี่ยเก็บเอาไว้ หนึ่ง อัลบั้มไพมอนเก็บเอาไว้ หนึ่ง อัลบั้มครับ อันนี้ถือว่าเป็นของขวัญจากไพมอน แล้วก็บอกว่าอัลบั้มพวกนี้เนี่ยเอาไว้เก็บภาพความทรงจำในอดีตของพวกเรา เดี๋ยวเราเนี่ยไปถ่ายรูปสถานที่ต่างๆ แล้วก็มาเก็บใส่อัลบั้มกันดีกว่า นั่นก็เป็นเนื้อเรื่องในตอนเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ตัดเข้าสู่หน้าคำอธิบายกิจกรรมนะครับผม มาถึงแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยจะเจอกับตัวของคล้ายๆกับอัลบั้มภาพแบบนี้เนาะ แล้วก็จะมีปุ่มให้เราเนี่ยกดสำรวจไปที่ภาพครับ เราก็กดเข้าไป เขาก็จะบอกว่าแบบมันเป็นฉากอันไหนนะครับ ต้องหาตัวละครประเภทดาบไปตอน สามโมงถึงห้าโมงอะไรแบบนี้ เราก็กดไปถ่ายรูปแบบนี้ครับ นำทางไปเลย พอเรามาถึงสถานที่กิจกรรมนะครับ ก็จะมาเจอกับนี่เลยครับ เอมเบอร์ ให้เราเนี่ยเอากล้องถ่ายรูปของไพมอนมาใช้นะครับ คุยกับตัวละครแล้วก็จะเข้าสู่โหมดถ่ายรูปครับ เราเนี่ยจะต้องปรับรูปแบบของภาพให้ตรงกับในอัลบั้มนะครับ เราเนี่ยสามารถถ่ายรูปได้ สามช็อตด้วยกันนะครับ แล้วแต่เลยว่ามุมมองเป็นยังไง ซึ่งถ้าเพื่อนๆเนี่ยยืนตรงตำแหน่งที่โอเคเนาะ เขาก็จะถ่ายภาพออกมา สาม ภาพพร้อมกันเลยครับ แล้วก็จะมีเงื่อนไขในการถ่ายภาพเล็กน้อยครับผมเราเนี่ยจะมาเจอกับเอมเบอร์ที่ป่า Whispering Woods นะครับ ซึ่งก็จะเป็นเหตุการณ์แรกนะครับที่เราเนี่ยได้เจอกับตัวละครที่เราไม่คุ้นเคยเนาะ ก่อนที่เราจะเข้าเมืองมอนสเตดนะครับ หน่วยลาดตระเวนอย่างเอมเบอร์ก็มาเจอเรา ก็ชวนให้คิดถึงจริงๆครับ เอมเบอร์ก็บอกว่าบังเอิญจังที่มาเจอกันอีกที่นี่ แล้วก็ขอโทษนะที่ตอนนั้นเนี่ยสงสัยว่าเป็นคนที่แบบเป็นอันตรายต่อเมืองมอนสเตดหรือเปล่า จนถึงปัจจุบันนี้เราก็ช่วยเมืองมอนสเตดเอาไว้เยอะนะครับ รวมไปถึงณปัจจุบันเนี่ยเอมเบอร์ก็พยายามจะช่วยเราตามหาน้องสาวของเรา แต่ก็ยังไม่ได้เบาะแสอะไรเป็นพิเศษครับ และในตอนจบเนี่ยเราก็เลยบอกเอมเบอร์ว่าไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันดีกว่า จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยมาที่หน้ากระเป๋า gadget ครับ ไปที่ตัวของกล้อง แล้วก็กดเปลี่ยนกล้องเข้าไปครับ กดถ่ายภาพเข้าไป แล้วก็สามารถบอกให้ตัวละครนั้นๆนะครับ โพสท่าต่างๆได้ ให้โพสท่าแบบกวนๆเท่ๆแบบนี้ เยี่ยมเลย เราก็เลือกมุม กล้องทีละมุมนะครับ
What could the children be up to?
ผม อย่าลืมกดเปลี่ยนเวลาด้วยนะครับผมอ่ะเราก็มากดถ่ายรูปกันครับ ก็จะมีตำแหน่งของการถ่ายรูป หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะครับผมก็เป็นหนึ่งภาพที่น่ารักมากๆเลย เหมือนเราแอบดู Ember อยู่อย่างนั้นครับ กลับไปที่หน้ากิจกรรมอีกหนึ่งครั้งนะครับ ดูรายละเอียดเนาะนี่ครับ รูปแรกเนี่ยเราก็จะได้แล้วรูปของ Ember กดรับของรางวัลไปได้เลยครับ แล้วก็มาต่อกันที่รูปที่สองครับ ไปที่ตัวของ Storm Teller Rare กันบ้างครับ บินขึ้นมาด้านบนนี้นะครับ แล้วก็มาเตรียมตัวถ่ายรูปกันต่อครับ เล็งตัวตำแหน่งถ่ายรูปดีๆนะครับผม เราก็ทำการแบบปรับมุมกล้องดีๆปุ๊บ เราก็ยืนยันตัวของมุมกล้องครับ เปลี่ยนเวลาเป็นตามเวลาที่เขากำหนดครับ แล้วก็รอตัวละครของเราเนี่ยอยู่ในท่าทางที่ว่างครับ หรือว่าตอนที่เขาแสดง Idle Animation นั่นเองครับ กดยืนเฉยๆไปสักพักหนึ่งครับ อ่า เรียบร้อยแล้ว ถ่ายรูปลงไปครับ ก็จะได้รูปทั้งสามมานะครับผม รูปที่หนึ่ง รูปที่สอง และรูปที่สามแบบนี้ครับ กลับไปที่หน้ากิจกรรมอีกหนึ่งครั้งครับ ดูรายละเอียดกดรับของรางวัลแบบนี้เรียบร้อยครับสำหรับตัวของกิจกรรมในวันแรก ส่วนกิจกรรมในวันถัดๆไปนะครับ ในวันที่ สอง สาม สี่ ห้า หก แบบนี้จะค่อยๆปลดในทุกๆวันนะครับถัดๆไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องรออีก ห้า วันถัดไปนะครับ เพื่อจะปลดทั้งหมด หก ด่าน และของรางวัลในแต่ละด่านนะครับ ก็จะอยู่ที่วันละ หกสิบ Primogem แล้วก็วันสุดท้ายเนี่ยจะได้รับเบิ้ลมานิดนึงก็รวมกันแล้วนะครับ จะอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ Primogem ด้วยกันสำหรับกิจกรรมนี้แถมเราเนี่ยยังได้อัลบั้มความทรงจำของ Teyvat เก็บเอาไว้ด้วยครับ รอทำกิจกรรมจนครบทุกวันนะครับ ถ่ายภาพกันสวยๆ เก็บเอาไว้เป็นบันทึกความทรงจำของเพื่อนๆนะ นั่นก็เป็นทั้งหมดของภาพความทรงจำของ Teyvat ที่ผมเอามาฝากกันในกิจกรรมนี้แล้วครับ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ชวนให้คิดถึงอดีตจริงๆครับ ตอนที่มาถึงโลก Teyvat ใหม่ๆ มัน happy แบบนี้นี่เอง โอ้ยชื่นใจชื่นใจ ดูแบบพูดจาเหมือนคนแก่เลยเนาะ เราแก่ในโลก Teyvat มาพอสมควรแล้วครับทุกคนครับ เพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกับกิจกรรมนี้ครับ ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันนะครับก่อนจากกันขอขอบคุณ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันห้าร้อยสาม Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ คลิปนี้ผมแล้วก็ทาเวลเลอร์ก็ขอตัวไปถ่ายรูปเล่นต่อแล้วนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.